หากจะจินตนาการถึงการค้นพบผลิตภัณฑ์อันทรงพลัง ที่ช่วยหยุดยั้งความชรา ทำให้คุณดูอ่อนเยาว์และกระปรี้กระเปร่า ส่งเสริมสุขภาพหัวใจ สนับสนุนและเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย เสริมสร้างระบบสมองและความจำ และเพิ่มคุณภาพชีวิตให้แก่คุณ ตราบจนปัจจุบัน ผลิตภัณฑ์แบบนี้ถูกมองว่าเป็นแค่เรื่องเพ้อเจ้อ ต้องขอบคุณวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่ไม่เพียงแต่ทำให้สิ่งเหล่านี้ไม่ไกลเกินเอื้อม แต่ยังทำให้ทุกคนสามารถใช้ผลิตภัณฑ์นี้ได้ ขณะที่คุณกำลังชมวิดีโอนี้อยู่ ร่างกายของคุณกำลังถูกโจมตีด้วยโมเลกุลนับล้านที่เรียกว่าอนุมูลอิสระ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าโรคภัยร้ายแรงหลายชนิดในปัจจุบัน รวมถึงโรคมะเร็ง โรคหัวใจและอัลไซเมอร์ เกิดจากโมเลกุลที่ไม่เสถียร ทุกวันนี้เป็นที่ยอมรับกันว่าศัตรูตัวฉกาจของสุขภาพได้แก่การโจมตีจากอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระจะทำปฏิกิริยาเผาผลาญกับเซลล์ในร่างกาย ทำลายเซลล์ที่แข็งแรงให้เสื่อมสภาพ ทำนองเดียวกับการกัดกินของสนิมรถยนต์ หรือการที่ชิ้นแอปเปิลเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล และดูไม่น่ารับประทาน จินตนาการถึงผลิตภัณฑ์อันทรงพลังที่ช่วยทำลายอนุมูลอิสระ ก่อนที่มันจะเข้าทำลายร่างกายของคุณ คุณอาจเคยได้ยินปรากฏการณ์ที่เรียกว่า French Paradox มาบ้าง เป็นเวลาเกือบทศวรรษที่นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการค้นคว้าว่า ทำไมชาวฝรั่งเศสซึ่งนิยมการทานอาหารที่มีไขมันสูง ขนมปังอบและเนยแข็งหลากชนิด กลับมีรูปร่างผอมเพรียว มีสุขภาพดี และมีอัตราเสี่ยงต่อโรคหัวใจและโรคมะเร็งต่ำสุด คำตอบก็คือชาวฝรั่งเศสนั้นเป็นนักดื่มไวน์แดงตัวยง นักวิจัยค้นพบว่าการดื่มไวน์แดงในปริมาณมากเป็นเหตุผลหลักของปรากฏการณ์นี้ คุณสมบัติในการเสริมสร้างสุขภาพของไวน์แดงเป็นที่รู้จักและถูกตีพิมพ์มาแล้วมากมาย สารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในไวน์แดงถูกนำไปเชื่อมโยงกับการรักษาโรคมะเร็ง โรคหัวใจ และโรคเบาหวาน ซึ่งปรากฏตามนิตยสาร หนังสือพิมพ์ และรายการโทรทัศน์ต่างๆ จินตนาการถึงผลิตภัณฑ์ซึ่งไร้แอลกอฮอล์และน้ำตาล แต่ทรงพลังและมีประสิทธิภาพมากกว่าไวน์แดงทั่วไปถึง สามร้อยยี่สิบ เท่า จะไม่เป็นเพียงการจินตนาการต่อไปเท่านั้น เพราะ สปอร์ตทรอน อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทชั้นนำระดับโลก ขอนำเสนอน้ำองุ่นเข้มข้นวีว่า เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ คัดสรรเฉพาะองุ่นจากแคว้นบอกโด แหล่งเพาะปลูกองุ่นพันธุ์ดีที่สุดในยุโรป มีสภาพอากาศที่เหมาะสม ทำให้ไวน์ที่ได้มีลักษณะเด่น และเปลี่ยนไปด้วยประสิทธิภาพ ในผลิตภัณฑ์วีว่ามีสารที่ประกอบด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมากที่สุด เปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์ในท้องตลาด วีว่าเพียงหนึ่งออนซ์เท่ากับไวน์ทั่วไปถึงสิบขวด เป็นที่เห็นได้ชัดว่าอนุมูลอิสระนั้นคือศัตรูตัวฉกาจของเรา เพื่อจะยับยั้งการทำลายจากอนุมูลอิสระ เราจำเป็นต้องได้รับสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง การศึกษาวิจัยของกระทรวงเกษตรแห่งสหรัฐอเมริกา ในการประเมินสมรรถภาพของสารต้านอนุมูลอิสระในอาหารนั้น เรียกว่า orac ซึ่งถ้าระดับ orac ยิ่งสูง ก็ยิ่งมีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระมากขึ้น ถ้าเปรียบเทียบถึงประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระ กับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพตัวอื่น จะพบว่า วีว่ามีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระถึง เจ็ด เท่า สิบ เท่า และ ยี่สิบสี่ เท่า มากกว่าผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพตัวอื่นในท้องตลาด คำถามก็คือ แล้วผลิตภัณฑ์ตัวใดที่คุณต้องการในการปกป้องครอบครัวของคุณ จินตนาการถึงประสิทธิภาพอันยอดเยี่ยมของไวน์องุ่น จินตนาการถึงความลับเพื่อสุขภาพ จินตนาการถึงการค้นพบผลิตภัณฑ์อันทรงพลังที่ช่วยหยุดยั้งความชรา ทำให้คุณดูอ่อนเยาว์และกระปรี้กระเปร่า ส่งเสริมสุขภาพหัวใจ สนับสนุนและเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย เสริมสร้างระบบสมองและความจำ และเพิ่มคุณภาพชีวิตให้แก่คุณ นึกถึงชีวิต นึกถึงสุขภาพ นึกถึงความสุข นึกถึง วีว่า